สวัสดีครับ มาพบกับเราอีกแล้วนะครับผม อูคาวบอย นะครับ ในเพจชอบรถดีนะครับ วันนี้มีสินค้าใหม่ มาแนะนำนะครับผม เป็นรถดัม นะครับ เป็นรถดัมยางแปดสองห้านะครับ คัสซี เอฟ ซี สอง เจ นะครับเป็นรถประกอบนะครับ เอฟ ซี สอง เจ นะครับ มาในนามของเครื่อง เจ โอ แปด ซี นะครับ มาในนามของเครื่อง เจ โอ แปด ซี เครื่องใหญ่เครื่องสองร้อยสิบแรงนะครับ ถือว่าให้กำลังขุมกำลังที่ ที่ ที่ใหญ่นะครับกำลังดีเลยแหละนะครับเครื่อง เจ โอ แปด ซี ก็เป็นเครื่องยอดนิยม ในตลาดรถบรรทุกบ้านเรานะครับ นี่ครับเดี๋ยวให้ดูรอบๆมีเล่มมีชุดโอนครบนะครับ ภาษีขาดเกินนะครับอันนี้เรารายงานตามความจริงเนาะ ภาษีขาดเกิน รถเพิ่งออกจากหน้างานมานะครับเนี่ยดูดินยัง ยังติดอยู่เลยครับ เดี๋ยวเราจะทำการล้างทำความสะอาดนะครับ สีสันอาจจะไม่สดใสเพราะว่า ออกจากหน้างานมานะครับ เป็นคัสซี เอฟ ซี สอง เจ นะครับ คัสซีสวยนะครับ ตามสภาพที่เราเห็นนะตอนนี้คือคัสซีสวย นะครับ คัสซีสวยนะครับเครื่อง เจ โอ แปด ซี นะครับเครื่อง เจ วัน นะครับ หกเกียร์เดินหน้านะครับ เครื่อง เจ วัน นะครับ หัวเก๋งสวยนะครับ ส่วนของเครื่องก็จะมี มีซึมมี เกียร์นะครับ มีรั่วซึมมีรั่วมีซึมนิดๆหน่อยๆนะฮะ แต่เครื่องยังดีครับกำลังดีมาก นะครับ เมื่อวานเราขับมาจาก สกลนคร นะครับ สองร้อยกว่ากิโล นะครับ วิ่งปกตินะครับวิ่งดีด้วยนะฮะเหยียบกันมาเป็นร้อยเลยครับวิ่งตามกันมาเป็นร้อยนะครับผมให้ลูกน้องขับ แล้วก็ผมก็ขับตามมา ลูกน้องบอกว่าขับดีเกียร์เข้าง่ายทุกเกียร์นะครับ เครื่องดีครับผม ภาษีขาดเกินเล่มชุดโอนมีครบนะครับ ใครหาไว้ใช้งานนะครับผมเปิดราคาไว้อยู่ที่ สามแสนหกหมื่นบาท นะครับสามแสนหกหมื่นบาท นะครับ เดี๋ยวให้ดูภายนงภายในนะฮะ มีที่ชาร์จแบตเตอรี่ด้วยนะครับ นี่ครับ ภายใน ภายในก็สวยเดิมดีครับ เบาะยังสวยทุกใบนะครับเบาะเขาหุ้มมาใหม่แล้ว นะครับ นี่มีที่ชาร์จแบตให้ด้วย ยังใช้งานได้ปกติ นะครับ เวลาไปวิ่งดินวิ่งงานอยู่หน้างานก็สามารถชาร์จได้ นะครับ แผ่นคอนโซล นะครับ หัวเก๋งภายนงภายในก็ถือว่าสวยเดิมดีครับ สามแสนหกหมื่นบาท นะครับ อันนี้เป็นเชือกไม้รองล้อนะครับ เนี่ยไม้รองล้อเขาจะผูกไว้อย่างนี้เลย นะครับ แล้วก็เวลานั้นก็สาวขึ้น ดึงขึ้นไปเก็บนะครับ ผมกำลังจะให้ลูกน้องล้างทำความสะอาดนะครับ ผมเปิดราคาไว้ที่ สามแสนหกหมื่น บาทนะครับ ใครหาอยู่ เครื่องดีครับ ผมอยากจะสตาร์ทให้ดูอยู่แต่ว่าผมอยู่คนเดียวไม่มีคนถือโทรศัพท์ <coughs> นะครับ เดี๋ยวยกหัวให้ดูแป๊บหนึ่ง ไหวไหมเนี่ย อึ๊บ หัวยกง่ายอยู่ครับ อึ๊บ เออ อึ๊บ ฮึบ อึ๊บ อ่าโอเค ได้ครับเครื่อง เจ โอ แปด ซี เจ วัน นะครับ เครื่องยังดีครับเครื่องดีไม่มีไอ นะแต่ผมมีคลิปของเครื่องอยู่ เดี๋ยวผมจะเอาคลิปนั้นต่อใส่กับคลิปนี้เลยนะครับ มีคลิปของเครื่องอยู่ มีคลิปตอนสตาร์ทเครื่องอยู่ครับ น้ำไม่ดันควันไม่ไหลครับ รับประกันเครื่องดีครับ นะครับผม รับประกันเครื่องดีนี่ดู หัวเก๋ง อย่างสวยงาม นะครับ มีเล่มมีชุดโอนครบนะครับ ในราคานี้ สามแสนหกหมื่น บาทต่อรองคุยกันได้นะครับรถอยู่ที่อู่คาวบอยนะครับ อำเภอโซ่พิสัยจังหวัดบึงกาฬ อำเภอโซ่พิสัยจังหวัดบึงกาฬ อยู่ที่อู่คาวบอยนะครับหรือโทรหาผมได้ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า แปด ห้า แปด เจ็ด ห้า เจ็ด สี่ แปด มีเล่มมีชุดโอนครบนะครับ เดี๋ยวผมจะสตาร์ทให้ดู แต่ลูกน้องลูกน้องผมมาพอดี เดี๋ยวตอง ตอง <coughs> ถือโทรศัพท์ให้หน่อยเอา ขาเกียร์พอ เครื่องดีครับเครื่องดีติดง่าย ไม่ได้เอาเกียร์ฝากเลย เอาเอาไปตรงนู้น เครื่องดีครับเครื่องดีครับ ไม่มีไอนะครับ ไม่มีไอครับผม เครื่องโดยรวมก็ถือว่าแห้งนะครับแห้งก็จะมีซึมตรงนี้นิดนึง นะครับ เครื่องดี พื้นกระบะก็ยังสวยนะครับ นะครับ เห็นไหมเห็นมีไอออกไหมมีไอออกไหมครับ ไม่มีนะครับ ใครชอบ ความแรงนะครับคันนี้ไม่ผิดหวังแน่นอน ยางหน้าใหม่ทั้งคู่นะครับ ยางหน้าใหม่ทั้งคู่ นะครับใครชอบความแรงบอกเลยว่าคันนี้ไม่ผิดหวังแน่ครับ เมื่อกี้ผมลองขับดูโอ้โหพุ่งเลย พุ่งจักจักเลยครับ ยกคาร์ดขึ้นไม่ได้เลยครับพุ่งเลย อ่าสีสันอาจจะไม่สวยงามถ้าไปไปเก็บสีหน่อยจะสวยเลยครับคันนี้นะ นะครับ ที่เขาขายกันแปดแสนเก้าแสนก็คัสซีตัวนี้แหละครับเครื่องตัวนี้แหละครับ นะครับเพียงแต่ว่าเขาอาจจะวางหัวใหม่นะครับกระบะใหม่ อันนี้เราได้สเปคเราได้สเปคของ ของรถที่เขาประกอบกันที่แถวสุรินทร์บุรีรัมย์นะครับหรือที่โคราชนะครับก็คัสซีตัวนี้แหละครับเครื่องตัวนี้แหละครับ หัวก็หัวตัวนี้ด้วยนะครับเพียงแต่ว่า อันนี้ด้อยแค่สีแค่นั้นเอง นะครับบอกตามตรงว่าด้อยแค่สีนะครับ ถ้าจะมองความสวย อาจจะไม่ถูกใจนะครับความสวยของสีนะ แต่ในเรื่องของเครื่องขุมกำลังของเครื่องคัสซีสวย นะครับมีเล่มมีชุดโอนในราคานี้ผมถือว่าคุ้มนะครับผม ใครหาอยู่นะครับกดโทรหาผมได้เลยที่ศูนย์ เก้า แปด ห้า แปด เจ็ด ห้า เจ็ด สี่ แปดนะครับ เอฟ ซี สอง เจ สองร้อยสิบแรงคันนี้ครับผม สวัสดีครับ ล้างแล้วนะครับ หล่อแน่นอน เสี่ยต๋องจัดการทำความสะอาด cleaning แล้วนะครับผม cleaning แล้ว big clean เลยครับ big cleaning อ่ะ big cleaning เลย นะครับ หล่อแน่หล่อแน่นี่ ล้างทำความสะอาดให้แล้ว